โอเคโอเคอ่ะ เสียจ๊อดดันดินเฮ้ยต้นมะนาวไว้ด้วย โอ้โห เอฟ ซี หกคุย โอ้โหมะนาวมะนาวไว้จงไว้ด้วยมะนาว อือหือ จ๊อด จ๊อด จะมาดึงมาฝั่งนี้ได้ไหมดึงมาหาหาฝั่งนี้ได้ไหม ทำทางก่อน เออ ดึงให้มันเข้ามาฝั่งนี้ เออเอาไม้ออก เฮ้ยต้นกล้วยเอาไว้เลยต้นกล้วยอ่ะ ต้นกล้วยอ่ะเอาไว้
กล้วยเอาไว้
เอออย่านะอย่านะ อันนี้อันนี้ดันออกดันออกเลยต้นเอาไปคืน กระสังกระสังอ่ะ เอาเอาสังก่อนไหม เอ้ยต้นกล้วยอ่ะ เออต้นกล้วยเอาไว้มึง ดันไปเลยดันไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ของสี่เจมของสี่เจมไม่ต้องกลัว เออดันกลับคืนไปเลยคืนทั้งหมดเลย ของเขาเสียของสี่เจม
โอ้ทำมาแล้วจะทำตรงนั้นตรงนั้น
เอาไปเลยเอาไปเลยเป็นไร ของสี่เจมของสี่เจม ของสี่เจมเนาะแค่ต่ออันนี้แหละเราเอาไปหมดเลย จัดไปอย่าไปอย่าให้เสีย ของสี่เจมสี่เจมดันเอาไปหมด
แดงแดงเหลืองมั้งน่ะ
ไม่ขาแดงขาแดง ขาแดงขาแดงนายขาแดง ออกเลยออกเลย
หัวเหลืองไง
ขาขาแดง ของทางนี้แหละดันออกไปก่อน เดี๋ยวจะเอาไปทำแนว
ขาเหลืองอะต่อ
ไม่ขาแดง ขาแดง อย่าไปเถียงคนปลูกไหม เอาแค่นี้แล้วเออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปปลูกทำแนว เดี๋ยวปลูกทำแนวปลูกทำแนว
มันจะสูญพันธุ์แล้ว
เออปลูกทำแนวปลูกทำแนวโอเค เสียจ๊อดจัดไปเสียจ๊อดจัดไป โอ้โห มึงกองเสียจ๊อดมืดตึ๊บเลย รถไถซิ่งรถไถซิ่งจ๊อดรถไถซิ่ง เอฟ ซี เอฟ ซี ตามรถไถจ๊อดรถไถซิ่ง โอ้โหเสียจ๊อดดันใหญ่เลยดันใหญ่เลย ดันอย่างเดียวแต่ไม่มีเมีย เมียไม่มี คนโสดโสด เอฟ ซี เอฟ ซี ต้องติดตามอ่ะ อืม เอฟ ซี ต้องติดตามอ่ะ จ๊อดรถไถซิ่งจ๊อดรถไถซิ่งอ่ะ เอฟ ซี ต้องติดตามอ่ะ <laughs> ดันอย่างเดียวสายดันสายดันสายดันสายจกสาย
อาเรือเลยนะ
ไม่ใช่ ขาแดงขาแดงว่านาย เอฟ ซี ต้องติดตามอ่ะ ขาแดงขาแดงอ่ะรู้เสียจ๊อดจัดหนักเลย ใครบอกชอบชอบสายเงี้ยชอบสายดันมาทางนี้ <laughs> สายเงี้ยสายดันมาทางนี้ <laughs> สายเงี้ยสายดันมาทางนี้จะรถไถซิ่งเอานะจ๊ะเฟส <laughs> นี่เนี่ยพันโรงคนทำความสะอาดเอาสุข คนหล่อคนสวย งานนี้ยังเจอรถจ๊อดรถไถซิ่ง ซิ่งอย่างเดียว โอ้โหดันใหญ่เลย จอดรถไถซิ่งต้องเข้าใจ จอดสายยางจอดรถไถซิ่ง
เรามันตรงๆเลยวะตรงๆเลย
สุดยอดสุดยอดเลยจอดรถไถซิ่งอ่ะจอดรถไถซิ่งอ่ะโอ้โห งานนี้ไม่ได้แจวไม่แจวก็จอดอ่ะ โอ้โห ดูดูคนงามคนงามคนสวยอ่ะดูโห ยกมือให้แล้ว bye bye โอ้โหทีมงาน สุดยอดสุดยอดทีมงานเนี้ย ทีมงานสายเมาสายเมาสายเงี้ยน โอ้โหทีมงานเนี้ย เอาที่ไหนไม่มีอีกแล้วอ่ะ ทีมงานจอดไถซิ่งเนี่ยสุดยอด โอ้เฉพาะคนเสื้อลายอ่ะสวยหล่อ สุดยอดเลย รถไถซิ่งรถไถซิ่ง เออเฮ้ย สุดจัดประหลัดบอก ทีมงานไหนติดต่อได้เบอร์โทร <laughs> เฉพาะคนขับสุดยอดแล้วคนขับสุดยอดอันนี้เลย กลับคนคนขับนั้นสุดยอด